ครับ สวัสดีครับ วันนี้นำรถฟรอนเทียร์ ปี 2003 สีบรอนซ์ทองนะครับ คันนี้เป็นหัวเดียว พร้อมบรรทุกใช้งานได้เลยนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นพวงมาลัย เพาเวอร์ ช่วงล่างแน่นมากครับ คันนี้ พร้อมบรรทุกใช้งานได้เลยครับ คันนี้พิเศษมี คอกให้นะครับ ก็คือถ้าสนใจคอกก็บวกเงินอีกนิดหน่อยนะครับ ครับ หรือว่า จะไม่ใส่คอกไปก็ได้นะครับ ราคาลดได้อีกนะครับ ครับ คันนี้เป็นรถที่น่าใช้นะครับ บรรทุกได้สบายเลย ใครสนใจ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ